สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ มาตอบคำถามคล้ายๆ คิว แอนด์ เอ ที่เขาถามตอบถามตอบกันแต่ ผมจะตอบคำถามเดียวแล้วก็จะยาวๆหน่อยนะ มีน้องๆหลายคนที่เข้ามาติดตามกันใหม่พี่ๆด้วยอยากจะถามว่า ท๊อปแท๊ปเนี่ยมีรถทั้งหมดกี่คัน แล้วพาไปดูด้วยวันนี้รถอยู่ครบครับ ครบเลย ไม่มีคันไหนที่อยู่นอกบ้านนะครบหมดเลย ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ พาทุกคนชม ว่าผมมีรถกี่คัน อ้าวเริ่มต้นคันแรก นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามกันใหม่นะครับที่ยังลังเลอยู่ก็กดติดตามได้เลยนะครับ คันแรกก็คือเจ้าก้านกล้วยครับสิบสองล้ออีซูซุ อดีตเนี่ยเคยเป็นล็อกกี้หัวแตงโมสามใบปัดหัวใหญ่ ก็เป็นสิบล้อสิบสองล้อดัมนะครับเป็นรถดัม ทีนี้ก็มาแปลงร่างเป็นจิก้า หมดเยอะครับ ยกหัวใหม่ ทำเป็นกระบะท้ายลาด นะครับสีดำ ตัดแดงสเต็ปยุ่นครับ อันนี้ เอาอย่างนี้เรียงลำตามลำดับรถดีกว่าที่ซื้อมา นี่เอามาเอาพี่ใหญ่ก่อนนี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็คือนี่เจ้าอีซูซุ หก เอช เอช สองร้อยสิบ เดก้าครับ เจ้าดากอนบอล ซื้อมาคันนี้ ตั้งแต่ปีอุ้ยอย่าไล่ดีกว่าต้องบอกว่าสิบสามปีนี้แล้วกัน ปีนี้ปีที่สิบสาม นะครับ ที่ใช้อยู่ นะครับดากอนบอล กันชนเนี่ยนี่ไงกันชนเขา ผมจะถอดออกเพราะว่ามันกลัวมันเสียหาย ว่าจะใส่กลับแล้วหน้าฝนนะครับไม่ไม่ค่อยได้วิ่งเอาโชว์อย่างเดียว ไปงาน meeting หน้าฝนเขาจะจัดหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้โควิด นะ แล้วก็ รองลงมาก็คือเจ้ารถไถครับคันที่สอง ถ้าคันที่สองจริงๆก็น่าจะเป็น เบนเทนคันแรกครับเบนเทน ขายไปแล้วคันนั้นสีดำ นะครับนี่เป็นเจ้ายักษ์เขียวครับ ไปลุยงานรายวันมาเพิ่งจะกลับมาบ้าน ทำงานรายวันครับไป ปรับเกรดพื้นที่ครับปราบหญ้าเศษวัชพืช ตัวนี้จะเป็น ห้าหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ สามสูบเทอร์โบ สองเพลาเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับจอห์นเดีย นะครับสายยุโรปครับ ไอ้หนุ่มยุโรป นะไม่ใช่ ญี่ปุ่นนะยุโรปนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าเบนเทนคันนี้ครับ อ่า คันนี้คันที่สามแล้ว นะครับเจ้าเบนเทนคันนี้คันที่สาม อันนี้ไล่ตามอายุนะ นี่ครับเบนเทนคันนี้ครับ เอารถบรรทุกก่อนนะครับ เบนเทนคันนี้ เป็นอีซูซุ เดก้าเหมือนกันแต่เป็นหัวโตครับเป็นสามใบปัด มันเป็นสามใบปัดมาจากนอกเลยเป็นล้อเล็กๆนี่แหละ นะครับเครื่องอีซูซุ หก เอช แอล หนึ่งขีดสอง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าครับเทอร์โบอินเตอร์มันเขียนไว้อย่างนั้นนะครับฝาสูบ ที่ฝาข้อบาวเลย นี่ครับสามใบปัดครับใหญ่มาก หัวเก๋งเนี่ยกว้างสองเมตรสามสิบเลยนะ นะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะอยู่กับผมมาเจ็ดแปดปีแล้วรถไถนี่อยู่มาประมาณแปดปีคันนี้น่าจะเจ็ดปี เจ็ดหรือหกนี่แหละคันนี้นะ นะครับดราก้อนบอลนี่สิบสามปี รถไถนี่แปดถึงเก้าปี อันนี้ หกถึงเจ็ดปีฮะ แล้วก็คันที่สี่ก็น่าจะเป็น เจ้า ฮิตาชิคันนั้นก็ขายไปแล้ว คันแรกที่มีแมคโคร ขายไปแล้วครับไม่ต้องพูดถึงเนาะฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขายไปก็มาเป็นเจ้ากาฟิล กาฟิลอยู่กับผมปีที่สาม นะครับปีที่สาม นะครับ กาฟิลนะครับแคทสามสองศูนย์ ซี ยู สามสองศูนย์ ซี ยู ครับคันนี้ นี่สามสองศูนย์ ซี ยู นะครับ เป็นรถ ตัวใหญ่แต่ว่าท้ายสั้นครับดูท้ายกับแท็กสั้นนะครับ เป็นตัวเท่ากันกับสามสองศูนย์ ซี ธรรมดาแหละน้ำหนักก็ ถือว่าเยอะพอสมควร น้ำหนักนะครับ ตอนนี้รื้อทำอะไรอยู่แต่ช่างยังไม่มา แล้วก็คันที่สี่ ก็น่าจะเป็น รถน้ำนี่เจ้าซีรีส์แปด เอ้ไม่ใช่คันที่สี่แต่คันที่ห้าหรือเปล่า นะ หนึ่งสอง สามสี่ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าอันนี้ห้าห้าคันที่ห้า โอ้หลงเลย เจ้าซีรีส์แปดร้อยครับเป็นรถน้ำครับ นี่ แต่ก่อนอดีตของเขาก็คือคือพระเอกเลยนะของจังหวัดมหาสารคาม อดีตของเขาก็คือเป็นรถดัมครับคันแรก เป็นรถหกล้อคันแรกที่ยกดัมได้ในจังหวัดมหาสารคามเลยครับคันนี้ อันนี้คุณแม่อำนวยแกเป็นเจ้าของแกเป็นคนกล้าพูดการันตีได้เลย ว่าสมัยก่อนเนี่ย รถดัมเนี่ยไม่มีรถดัมนะหกล้อมีแต่สิบล้อถ้าจะไปขายหินขายดินเนี่ยมีแต่เอาพลั่ว นะครับใช้พลั่วนะครับโกยขึ้นรถแล้วก็คนนั่งอยู่หลังรถไปโกยลง แล้วแกมีท่าทรายแกก็เลยไปซื้อคันนี้มาเป็น ฮีโน่ ที อี นะครับเป็น ที อี นะ แต่ผมไปเอาไอ้ตัวนี้ออกมันไม่เอาออกหรอกมันแตกนี่มันเป็น ที อี มันก็เลยกลายเป็น ที เอฟ ที อี เครื่องเดิมนะเครื่องเดิม เครื่องเดิมอะไรเดิมหมดเลยหาดูได้ยากครับอนาคตหาชมยาก หาชมได้ยากมาก ตัวนี้ ที อี เครื่องเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกัน เครื่องน่าจะ นี่ครับ เครื่องเดิมเลย เป็นกองเปียกครับข้างในนี้เป็นน้ำมันเครื่องคือฝุ่นเข้าไปก็ จะไปโดนอ่าพวก เขาเรียกว่าใยใยขดลวดแล้วก็เกาะลงตามน้ำมันเครื่องแล้วก็เอาออกมาล้าง แต่ไม่ค่อยได้ล้างหรอกเพราะว่ามัน อ่าไม่ได้วิ่งดินนะมันวิ่งน้ำมันก็ไม่มีฝุ่น นี่ครับ ไปติดตั้งพวงมาลัย power เพิ่มเติมมา หมดไปหมื่นห้า นี่ครับ นอกนั้นก็เดิมคง รูปเดิมนะครับนี่เบรกแห้งนะครับ รถคันนี้ อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบ ถ้าไม่ว่าสามสิบกว่าปี นะ คลาสสิกมาก อันนี้คันที่ห้าแล้วกันชนก็หาย ลากกันจนหายปกติได้มาเดิมๆเลย นี่ครับ ปั๊มลมก็เคยถอดไป เช็คซ่อมแต่ไม่เคยได้เอาไป เปลี่ยนอะไรนะคือเอาไปเช็คซ่อมดู สุดท้ายแล้วมันเป็นเพราะเหรียญเศษเหล็กไปติดที่เหรียญมันก็เลยลมมันก็เลยไม่ปิดให้ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับ ติดง่ายนะครับ <laughs> สตาร์ทติดง่ายนะ แต่ไม่สตาร์ทดีกว่า อ่ะเอาลง ปึ๊บนี่ นี่ระบบล็อกหัว ภายในก็ คนส่วนมากชอบดูรถคลาสสิก อันนี้แผ่นนี้ก็ยังไม่เอาใส่ มันมีอยู่นะแผ่นนี้นะ ไม่มีมึงร้อนแน่นอน <laughs> นี่ครับเบาะก็เบาะรถตู้นี่แหละครับ คอนโซลรถสมัยก่อนจะไม่เยอะอะไรนะครับประมาณนี้แหละ หัวนี่จะแคบไปไหน เอ็นเบาะไม่ได้เลย มันแคบเกินครับ อ่ะโอเค เป็นรถน้ำครับผมอมแปลงเป็นรถน้ำ หกพันลิตร เพลาข้างหลังก็เป็นเบรกลมแห้งนะครับ นี่ วิ่งดีมากครับรถเบารถหนักวิ่งดี อ่าคันที่ห้าแล้ว คันที่หก คือเจ้า ก้านกล้วยนั่นแหละที่พูดไป สิบสองล้อ ล็อกกี้ รถดำไปซื้อมาในราคาไม่แพงนะห้าแสนกว่าบาท แต่มันมาหมดเยอะกับของแต่ง หมดเป็นสองแสนกว่าบาทอ่ะ ของแต่งเปลี่ยนหัวรวมกันหมดนะทำสี บิ้วอะไร ถ้าถ้ารวมกระบะก็สามแสน รวมอะไรกระบงกระบะนะครับ แต่มันก็เก็บกำไปกับการรับจ้างนะครับมันก็เลยหักลบกบหนี้กันออกก็ เอาได้กับใช้นั่นแหละ นะครับ คันที่เจ็ด นี่ครับน้องใหม่ล่าสุด น้องปานิโม ของพี่ปาร์คยังยังซี อืมเพิ่นรูปเพิ่นค้ำกันอยู่หัน ตั้งแต่หมู่บ้านนี่เพิ่นว่า
บ้านใหญ่ว่าซีโม
เมื่อ เออเห็นอยู่พากันเหมือนน้ำมันสมมาบ่พากันยังน้ำมันเบิง มีแต่ศาสตราจารย์ไปน้ำกัน น้ำมันเบิดดีแต่มันไปเหมือนค่าหัวหัวใจเขา
หัวใจพอดีว่ะ
เออ ขามึงอยู่หนาหัวใจแล้วมึงทางน้ำมันเดียวไปบ่บุ
บ่แล้วไป
นั่นแล้วสมครับ นะครับนี่ครับคันสุดท้าย คันสุดท้ายของรถบรรทุกเอ่อของรถเครื่องจักรกลหนักนะครับคันที่เจ็ด ที่ได้มาล่าสุด นะครับคือเจ้านิโมฮิตาชิ หนึ่งร้อยสามสิบ เค สไตล์ยุโรปครับมีซันรูฟข้างบนแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่ามีปัดน้ำฝนข้างบนด้วยครับเป็นซันรูฟ นะครับกระจกตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยสามารถเลื่อนได้โดยไฟฟ้านะครับไม่ใช่ใช้มือนะเป็นไฟฟ้าครับ เป็นไฟฟ้าสั่งเลื่อนขึ้นไปครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นรางเลื่อนไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นซันรูฟนะครับ ให้ดู นี่ครับเป็นซันรูฟส่องข้างบน ดึงดาวครับดึงดาว อันนี้มอเตอร์ปัดน้ำฝนครับอันนี้เป็นม่านซันรูฟ นั่นก็ปิดเอาไว้ครับ โอ้ตายตาย ไม่มีแรงแม้จะดึงซันรูฟแล้วผม หมดแรงแล้วอ่ะนี่ครับประมาณนี้ แอร์เย็นครับ อ่าซื้อมาตอนนั้นก็น่าจะประมาณหกพัน หกพันหรือเจ็ดพันชั่วโมงนี่แหละราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท ก็มาบิ้วใหม่ก็คือปู ผ้ายางเป็นเป็นหญ้าเทียม ก็ เปลี่ยนซีล control เปลี่ยนเองครับ เบาะอันนี้เขาหุ้มมาแล้วครับหัวเบาะนี้ก็มีนะแต่มันยังไม่ใส่ ถอดออกครับนี่ ฟิล์มเขาก็ติดมาให้ครับ ก็มาเปลี่ยนก็ roller แล้วก็ ล้อนำข้างนี้ลูกปืนแตก หมดไป กับค่าซ่อม นะครับ ประมาณ roller เนี่ยสามหมื่น สามหมื่นเออสองหมื่นกว่า ล้อนำตัวเร่งแท็ก สามหมื่นสอง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ล้อนำกับตัวเร่งแท็กมันทั้งหมดหมื่นเจ็ดกว่าบาท หมดไปทั้งหมดเกือบหกหมื่น นะครับ เราก็ได้คืนมาตอนเอามาใช้งานก็ได้ไปหลายแสนครับ เกือบจะสี่แสนแล้วแหละตั้งแต่ได้รถคันนี้มาเอามาทำงาน ก็ไม่ใช่ว่าคันนี้ทำงานอย่างเดียวก็พี่ๆเขาก็ช่วย พวกหกล้อก็วิ่งปากบ่อรถทงรถไถแต่ก็ทำงานคุ้มอ่ะ ประหยัดน้ำมันครับ มันเป็นรถทางเลือกแล้วแต่ใครจะว่ายังไงผมก็ขอเลือกฮิตาชิแล้วกันถ้าเป็นรถเล็กนะ ใครจะผมผมไม่ได้ดูถูกรุ่นไหนนะแต่ว่าผมคิดว่า เฮ้ยยกด้วยเกี่ยวมันสีนั่นเออยกขึ้นเออนั่นแหละ ผมไม่ได้ดูถูกรุ่นไหนว่าดีไม่ดีไงแต่ผมเลือกตัวนี้ไง เออ มันดึงออกได้เลยที่ทำ มันเป็นไอ้ถาดนั่นนะเห็นว่าร่องสไลด์อะ ดึงออกไปข้างหลังพุ่นนะ เห็นปะ เออมันดึงออกไปข้างหลังได้เลยเด้ ดึงดึงยกขึ้นน้ำเออ นั่นแหละแล้วก็ขันน็อตปิดมังเก้า เออ นะครับทำความสะอาดอยู่ครับ เอาเป็นว่า หมดแล้วเนาะของพวกรถเครื่องจักรหนักก็มาดูรถส่วนตัว ก็จะเป็น รถตู้ เจ้านินจา มีชื่อทุกคันนะ ก็ไล่ๆดูเอานี่นินจา ไปทำสีมาใหม่ได้ตั้งชื่อว่าเจ้านินจา นินจาแบล็กดากอน และนี่พี่ชายของเจ้านินจาก็คือเจ้า ยีราฟ เจ้ายีราฟ นะครับ อันนี้แม่มัน เจ เอ็ม ขี้บน นั่นเตะไป นะครับ นะครับนี่ ยีราฟครับตัวหาเงินหาทองครับตัวนี้วิ่งขึ้นเหนือล่องใต้นี่ใช้คุ้มมากครับ ทีนี้ก็จะได้ใช้งานแค่เป็นขนน้ำมันให้น้องๆละเอ้ยให้พี่ๆละ นี่วิ่งจริงๆก็น่าจะคันนี้เป็นทั้งบ้านเป็นทั้ง รถส่วนตัวครับ เวลาไปไหนมาไหนถ้ามันดึกดื่นก็นอนในรถครับมันเป็นทั้งบ้านได้เลยไม่ได้รับจ้างครับวิ่งส่วนตัวอย่างเดียว นะครับ ก็สรุปแล้วรถทั้งหมดนะก็จะมีประมาณเก้าคันหรือเปล่า หนึ่งดราก้อนบอล สองเจ้าอ่า ยักษ์เขียวก็คือรถไถ สามเจ้ากาฟิล สี่เจ้าซีรีส์ห้าร้อยเออซีรีส์แปดร้อยคันนี้ ห้า เจ้าเบนเทนลืมเจ้าเบนเทนห้าละหก เจ้าก้านกล้วยเจ็ดเจ้านีโม่ แปด เจ้านินจา เก้า เจ้ายีราฟเก้าคัน แล้วก็สิบ <laughs> สิบ สิบสิบเจ้า แอล อี นะ ก็ยังมีเหลืออีกเดี๋ยวพาไปดูมีเหลืออีกอยู่ยังมีซุกอยู่ข้างในอีกนะมี มีให้ดู นะมีซุกอยู่ข้างในมีสิบแล้วใช่ไหมเออนะมีอีกนะ มีทีเด็ดให้อยู่อันนี้เป็นห้องปลาครับ แล้วก็ห้องเก็บของพวกสบู่สบงสบู่ครับ ที่แรกเป็นห้องรับแขกนี่เป็นห้องธุรกิจของ เจ เอ็ม ละสบู่ นะครับทำสบู่ขาย เอานี่ครับซุกอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของผมละรกไปหมดมีแต่อะไรรถ นี่ครับมีแต่อะไรรถไปหมดพวกอะไรองค์อะไรแอร์ ปนไปด้วยไข่ โอ้โหเอาไข่มาไว้ตรงนี้เลยนี่หว่า อืม ยองยอง ต้องเอาไข่ไว้ในตู้เย็นนี่ครับ สิบเอ็ดสิบสองครับนี่ นี่ครับสองทียุคเก้าศูนย์ นี่ครับ อืมใครมาเล่นมันวะ มันจะล้มแล้วเนี่ย ใครมาเลื่อนอะไรมันเนี่ยมันจะล้มแล้วเนี่ย เนี่ยมันเลื่อนมันออกจากกระดาษลังทำไมวะเนี่ย ใครเอามันไปสตาร์ทไว้เนี่ย มีคนเดียวแหละ รู้เลย โอเคครับได้ดูหมดทุกอย่างแล้วเนาะ แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณ ง่วงคุณต้องคิดถึง วาย กิมจีตัวนี้ผู้ใดเอามาบังวะกาแฟเบอร์ดี้ <laughs> เข้มถึงใจ พร้อมลุยกับทุก งานโอ้โหแม่งเอ้ย <coughs> เปิดตู้เย็นออกมา เหม็นอะไรวะโอ้ยมะม่วงชิบหายแล้วเอาไปทิ้งได้เลยเนี่ย มะม่วงดอง โอ้โห ฉุนเลยเกือบ เป็นลม อืม ขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับติดอะไรวะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ